จรรยาเภสัช ผู้ที่จะเป็น เภสัชกร นอกจากจะต้องศึกษาถึงหลักเภสัชกรรมแล้ว ยังจะต้องมีคุณธรรม คือต้องมีจรรยาที่ดีงาม ซึ่งจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ประพฤติดี ปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควรและชอบธรรม เป็นทางนำความสุขความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ตน จรรยาเภสัชห้าประการดังนี้ หนึ่ง ต้องมีความขยันหมั่นเพียร หมั่นเอาใจใส่ศึกษาวิชาการแพทย์เพิ่มเติม ให้เหมาะแก่กาลสมัย อยู่เสมอโดยไม่เกียจคร้าน สอง ต้องพิจารณาหาเหตุผลในการ ปฏิบัติงานด้วยความสะอาด ปราณีต ไม่ประมาท ไม่มักง่าย สาม ต้องมีความ ซื่อสัตย์สุจริต และมีเมตตาจิตแก่ผู้ใช้ยา ไม่โลภเห็นแก่ลาภโดยหวังผลกำไร มากเกินควร สี่ ต้องละอายต่อบาป ไม่กล่าวเท็จหรือกล่าวโอ้อวด ให้ผู้อื่นหลงเชื่อในความรู้ ความสามารถอันเหลวไหลของตน ห้า ต้องปรึกษาผู้ชำนาญ เมื่อเกิดการสงสัยในตัวยาชนิดใดหรือวิธีปรุงยา โดยไม่ปิดบังความเขลาของตนเอง ความสำคัญของจรรยาเภสัชนี้ เพื่อให้เภสัชกรระลึกอยู่เสมอว่า การปรุงยา หรือผสมยา หรือการประดิษฐ์วัตถุใดๆ ขึ้นเป็นยาสำหรับมนุษย์ ต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตมนุษย์ จะต้องมีความสะอาด ปราณีตรอบคอบ นึกถึงอยู่เสมอว่า เป็นสิ่งที่บำบัดโรคภัยไข้เจ็บต่อชีวิตมนุษย์ มิใช่เป็นยาทำลายชีวิตมนุษย์ ฉะนั้น เภสัชกรจึงต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ ยึดหลัก จรรยาเภสัชเปรียบเสมือน ศีล ห้า เป็นข้อยึดเหนี่ยว หรือเป็นกฎข้อบังคับ เตือนใจเตือนสติ ให้ผู้เป็นเภสัชกร ปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติ ไปในทางที่ถูกที่ควร เป็นทางนำไปสู่คุณงามความดี และนำความเจริญก้าวหน้า แห่งวิชาชีพสืบต่อไปชั่วกาลนาน ครับ จรรยาเภสัช ผู้ที่จะเป็นเภสัชกร นอกจากจะต้องศึกษาถึงหลัก เภสัชกรรมแล้วยังจะต้อง มีคุณธรรมคือต้องมีจรรยาที่ดีงาม จรรยาเภสัชห้าประการ หนึ่ง ต้องมีความขยันหมั่นเพียร หมั่นเอาใจใส่ศึกษาวิชาการแพทย์เพิ่มเติม สอง ต้องพิจารณาหาเหตุผล ในการปฏิบัติงานด้วยความสะอาด ปาณีตไม่ประมาทไม่มักง่าย สาม ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต และมีเมตตาจิตแก่ผู้ใช้ยาไม่โลภเห็นแก่ลาภ โดยหวังผลกำไรมากเกินควร สี่ ต้องละอายต่อบาป ไม่กล่าวเท็จหรือกล่าวโอ้อวด ให้ผู้อื่นหลงเชื่อในความรู้ความสามารถอันเหลวไหลของตน ห้า ต้องปรึกษาผู้ชำนาญ เมื่อเกิดการสงสัย ในตัวยาชนิดใดหรือวิธีปรุงยา โดยไม่ปิดบังความเขาของตนครับ ก็ แจ็คจำนะครับก็คือจรรยาเภสัชนี่มีอยู่ห้าประการครับ ก็ แรกๆก็จำนะครับ จำเท่าที่จำได้นะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าก็คือ ขยัน สะอาด ซื่อสัตย์ อายต่อบาปและก็ปรึกษาผู้ชำนาญนะครับ ขยันสะอาด ซื่อสัตย์ อายต่อบาปปรึกษาผู้ชำนาญครับ แต่ว่าถ้าใครจำได้มากกว่านี้ก็ ก็ได้ก็ดีนะครับ ครับ